ณ ณ ณ คฤหาสน์แห่งหนึ่ง ในประเทศอภชวงศ์กงกงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกักกักเราก็มาเจอกันกับชายหนุ่ม ผู้หล่อเหลา และมีหนวดอันทรงเสน่ห์ วันนี้ก็ได้วันดีสินะที่เราเนี่ย ขายดอกไม้ให้ใครสักคน แล้วคนคนนั้น จะต้องเป็นเนื้อคู่เราอย่างแน่นอน แต่ขอคิดก่อนนะ ว่าดอกไม้เนี่ย จะต้องขายเท่าไหร่ อืม หมื่นหนึ่งแล้วกันหมื่นหนึ่งแล้วกัน คนที่มาซื้อก็คงขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก ต้องรีบออกไปข้างนอกแล้ว จะได้มีคนซื้อดอกไม้เรา คนนั้นก็จะกลายเป็นเนื้อคู่เรา แล้วก็จะแต่งงานกัน แล้วก็อยู่คฤหาสน์ด้วยกัน อย่างมีความสุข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 อ้าวว้าวฮ่าข้างนอกนี่ช่างสดชื่นจริงๆเลยนะเนี่ย ไหนดูซิแถวนี้พอที่จะมีเนื้อคู่คนไหนใช่เลยบ้างไหมนะ
อ้าว <coughs>
ฟาดอะ
เอ่อ สวัสดีครับ
หล่อชะมัดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ่อคุณ คุณลุงครับ
คุณลุงครับ
ผมไม่ใช่คุณลุงครับ ผมมีหนวดสีรุ้งเฉยๆนี่หนวดปลอมผมปลอมตัวอยู่
อออ๋ออ๋อ ๆ ไม่อ๋อๆอ๋อโอเคครับ อ๋อ ๆ คนขายดอกไม้นี่เอง แหม ก็ว่าอยู่ ผมอยากจะมาขอซื้อดอกไม้สักหน่อยน่ะครับ มีไหมอะ?
คุณคิดว่าผมจะขายดอกไม้ให้คุณได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอครับ
แล้ว แล้วคุณต้องการ อะไรครับ คุณไม่ได้ขายดอกไม้ แบบว่าเอา เอาเงินให้แล้วก็ดอกไม้มาเหรอครับ?
นี่ คุณอะ
ครับ ว่าไงครับ
มีแฟนแล้วยัง
อ๋อ <coughs> เอ่อ พอดีว่า <coughs> มีแล้วนะครับ เอ่อ แอชิรยา สมฤดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออกมาสิ
อะไรนะคุณนพดลเมื่อกี้คุณทำอะไรคะ
ฮะ
นี่ตัวคุณอยู่ไหน
ตัวคุณหายไปไหน
คุณอยู่ไหนเนี่ย
คุณไม่เห็นฉันได้ไงอะ
เหมือนจะได้ยินอะไรแปลก
นั่นสินี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคะในเมื่อคุณมีผู้
ๆเอ๊ะ เดี๋ยวนะแอชลียาเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ฉันมาตามแฟนของ
เออ
ฉันมาตามแฟนฉันแฟนฉัน
ฉันกลับบ้านน่ะไม่นพดลเขาเป็นแฟนฉันไม่ใช่ของเธอน่ะ
เขาเป็นแฟนฉัน
ไป
ทุกคนหยุด
ใจเย็น ๆ ก่อน
หยุดหยุดทะเลาะกันเถอะนะครับ
เออค่ะ
คุณนพดลคุณไปไข่เบี้ยรัดอะไรฉันรับไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนคุณฟังผมก่อนครับ
คือถ้า
เออเออ
พี่ฟังผมก่อนพี่พี่ฟังผมก่อน
โอเคค่ะเอาเชิญ เลยค่ะ
ผมก็แค่ออกมาเดินที่หน้าบ้านของเราเนี่ยแหละครับ แล้วผมก็เจอ เอ่อ คุณ เขาชื่อคุณเรดุงครับ เป็นคนขายดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยมันช่างสวยสดงดงาม ผมก็เลยคิดว่าจะอยากซื้อไปให้พวกคุณทั้ง สอง คนเท่า ๆ กัน ขอซื้อแล้วคราวนี้พอดีว่า
ดอกไม้ดอกนี้เลือกแค่คนเดียวแล้วนะ
อืม อ้าวเหรอ อา ที่ผมไม่สามารถเอาดอกไม้ไปแบ่งให้คนอื่นไม่ได้เหรอ?
เหลืออะไร ห้ามเอาไปแบ่งให้คนอื่นเด็ดขาดเลยอันนี้ไม่ได้นะ
อะไร
แล้วถ้าพวกฉันสองคนเป็นคนขอซื้อมันนะ
ถึงเวลาที่ฉันต้องแยก
นั่นสิคุณจะไม่ขายฉันเหรอคะ
อุ๊ยหมื่นหนึ่งดอกไม้ได้นะหมื่นหนึ่งดอกไม้ได้นะ
ไอ้ไอ้
ไหน
ผมไม่ขาย
ไหนเราเจอ
ดอกไม้เลือกคน
เมื่อกี้
วงเล็บรวย
ทำไมเธอคนรู้
ดอกไม้
คุณนพดล
อย่าพูดได้ถูกใจฉันเลยนะสมฤดี
คุณชอบเอชิรยา และสมรู้ดีหรือไม่ไม่ไม่
ต่อให้ แล้วนพดล
เออเอาจริง
เอาที่จริงนะ
ๆนี่มันก็ จริง ๆ แล้วมันก็ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ หลังจากที่ผมแบบว่าคบกับอาชีรยา แล้วหลังจากนั้นก็เป็นสมฤดี ผมก็คิดว่าบางทีมันก็อาจจะดูน่าเบื่อบ้าง
อืม
ดูน่าเบื่อบ้าง
ฉันได้ยินเต็มสองหูจนไม่เห็นกับตา
เราต้องมีเสียงหล่อเหลายังไงล่ะ ผมน่ะมีแต่ความตื่นเต้น
อืมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็คงดี
คุณนพดล
<clears throat> ว่าไงอาชีรยา
ฉันรู้ที่อยู่บ้านคุณนะคะ
ฉันจะเข้าทางแม่คุณฉันจะบอกแม่คุณว่าคุณทำอะไรคุณหักหลังพวกฉันสองคนยังไง
ผมไม่ได้หักหลังสักหน่อย ผมไม่ได้เลิกกับพวกคุณสักหน่อย ผมแค่แบบว่าอุปการะเรลุงมาด้วยเท่านั้นเอง มันไม่มี มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
แค่สองคนมันยังไม่พออีกอย่างนั้นได้ไง
เอ๊ะงั้น
จริงแค่สองคนพวกฉันก็ตีกันตายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วล่ะมีคนที่สามอ่ะฉันจะตายเป็นระเบิดเลย
งั้นให้ผมมีคนที่ สี่ ไหม พวกคุณ สาม คนจะได้อยู่กันอย่าง
ฮะ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครั้งหนึ่งที่ครั้งแรกมันไม่ควรครั้งที่สองก็ไม่ควรครั้งที่สามไม่
สงบสุข
ครั้งที่สี่นี่ไม่
ควรและครั้งที่สี่ไม่
ทุกคน
ควรอะ
ควรเลย
หยุดทะเลาะกันเถอะนะ เดี๋ยวแอชิรยาและสมฤดีกับผม
คุณมาแก้ฉันทำไมออกไปเลยนะคุณมาแก้ฉันทำไมออกไปเลยนะ
ผมเองผม ผมเอง
โอ้โหเราต้องซ้อมมากเลยอะ
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ๆ ๆ โอ้โฮ
ผมขอโทษครับผิดคิวครับผิดคิวครับ
อืม นี่คุณกะจะเคลมภรรยาของผมไปหมดเลยเหรอครับ
ผมขอโทษครับเมื่อกี้ตัวมันลื่นตัวมันลื่น
ตายแล้ว
ผมรักคุณ
โอ้ โอ้โฮ
นพดลอยู่แล้ว แค่มองตากันเราก็รู้สึกตกหลุมรักแล้ว
โอ้
ชอบคนผมม่วงครับ ผมชอบคนผมเข้ม
อ๋อโอ้โฮ
เอ๊ะฉันเหมือนจะเห็นภรรยาคนที่สี่ของคุณโผล่มาในแชทเหรอ
อ้อ
ฮะ
คะ
โอ้
คุณ
อะไรกันนะ
นี่
นพดล
นพดลคุณไม่ได้มีภรรยาแค่สองคนอย่างนั้นเหรอ
เอมิลี่ เอมิลี่ ฟังผมก่อนครับ คุณคือภรรยาสุดที่รักของผม ที่ผมรักที่สุดครับ
อยู่ไม่ได้แล้วพวกเราสามคน
โอเค
เขามีคนที่รักที่สุดแล้วอ่ะ
คุณคุณ
เอ๊ย ไม่ แต่จริง ๆ แล้วผมก็รักทุกคนเท่า ๆ กัน แค่แบบผมไปแบบว่าอยู่
โห
ได้ใช้เวลากับเอมิลี่มากกว่าคนอื่นเฉย ๆ
นี่มันคำพูดคนเจ้าชู้
ครับเพราะว่าผม
ใช่ไงคนเจ้าชู้
เฮ้ยผม
เจ้าชู้จริงๆ
เขาพูดกันแบบนี้ ก่อนหน้านั้นเขาก็บอกฉันแบบนี้แต่ครั้งนี้เขาก็บอกแบบกับเอมิลี่แบบนั้นคือเขาคนเจ้าชู้ใช้ไม่ได้น่ะ
อืม อ๋อจริงเหรอ
อืม
ใช่น่ะ
อ๋อพอดีเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาเป็นแฟนไงเลยเลยไม่รู้คุณนพดลเป็นไงบ้างเหรอครับ
ไม่แต่ว่า
แน่นอนแน่นอนว่าภรรยาหลวงก็ต้องเป็นฉันแน่นอนตำแหน่งนั้นมันจะต้องเป็นของฉันพวกเธอนะแค่แค่ตัวสำรองก็ใจหรือเปล่า
แต่ว่าเธอมันของเก่านะแอชิรยาแต่ว่าเธอมันของเก่านะแอชิรยา
ฉันไม่ได้ของเก่าแต่ฉัน
ก็แสดงว่าผมของใหม่ผมของใหม่สุด
เธอมันของเก่าที่สุด
ผมน่าจะต้องชนะแน่นอน
จริง ฉันเจอคำถามน่าสนใจคุณนพดลคุณจะเลือกระหว่างเงินหนึ่งพันบาทกับภรรยาเพิ่มสี่คน
ครับ
คุณจะเลือกอะไร
คุณจะเลือกอะไรคะ
คุณจะเลือกใคร
เงินหนึ่งพันกับภรรยาสี่คน
ไม่
ณ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเรียกเงิน หนึ่งพัน บาท เงิน หนึ่งพัน บาท
โอ้ยอย่าลืม
คุณเห็นพ
เดี๋ยว
donate ทิปปี
วกเราเป็นแค่เงินหนึ่งพันบาทอย่างนั้นเหรอ
บ้าบอ
เราต้องหารกันเหรอเนี่ย
เออ พอดีผมซื้อดอกไม้ของเรลุงไปแล้ว ผมรู้สึกช็อตนิดหน่อยครับ ผมเลยอยากจะคืนทุนสัก
โอ้โหขอกลับมา
พันหนึ่ง
ผมรักคุณนพดลสุดหัวใจมองตาผมสิ มองตาผม
ดวงตาของคุณเนี่ย ผม คิดว่า เป็นต้อเป็นต้อ
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
ขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเท่าไหร่ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดเลย
คุณชายหมอกลับมาบ้านหรือเปล่าคะวันนี้
<clears throat> พอดีว่าหลังจากที่ไปร่ำเรียนต่างประเทศมาหลายปีเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมควรจะกลับมาทำงานที่บ้านต่อแล้วนะครับ
อ
ส่วนเรลุงคืรับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมคิดว่าตาของคุณเนี่ยต้อนะครับตาของคุณเนี่ยต้อนะครับน่าจะต้องรีบไปหาจักษุแพทย์โดยด่วนนะครับ
ม ที่ผมตาเป็นต้อ เพราะว่าพ่อรักคุณยังไงนะครับ
อ๋อโอ้โฮตายแล้ว
ต้อคือ
นอกจาก
ความ
ใครอะ
จะเป็นต้อแล้วยังเสี่ยวอีกด้วยนะครับโอ้โฮ
รัก ความรักมันบังตา เหมือนกับต้อกระจกที่บังใจ
โอ้ โอ้โฮคนเป็นคนเป็นต้อคนแรกที่เล่นมุกได้ฮาขนาดนี้นะครับ
ความรักของผมมันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ามุกของผมอีกครับ
ใช่ค่ะต้อมันคมมันบาดตาแล้วมันบาดใจด้วยค่ะ
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้เป็นต้อค่ะคุณเลือกฉันเถอะนะคะฉันยังมองเห็นคุณเสมอไม่บาดคมไม่คมไม่บาดด้วยค่ะ
โอ้ อืมผมว่าคุณไม่ได้เป็นต้อคุณอาจจะเป็นนิ่ว
บอกแล้วว่าอย่าอั้นอย่าอั้น
คุณเอชิรยา คุณต้องเข้าห้องน้ำบ้างนะครับ
ฉันไม่ออกอะฉันไปที่อื่นที่มันแปลกที่ฉันไม่ออก
แต่คุณต้องเข้านะครับ คุณเอชิรยา
ฉันไม่เข้าฉันจะกลับมาเข้าที่บ้านของฉันเท่านั้นน่ะ
ใช่ค่ะ